หากท่านใดรู้ตัวว่าช่วงนี้ดวงตก ทำอะไรก็ไม่ขึ้น มีเรื่องให้ต้องกังวลใจอยู่เสมอ มีอุบัติเหตุ เลือดตกยางออก เจ็บป่วยเป็นๆหายๆ อาจเป็นเพราะบาปเคราะห์อันเกิดจากอำนาจแห่งฤกษ์ยาม ยักษ์ และภูตผีปีศาจทั้งหลายได้ ที่เล็งดวงชะตาท่านอยู่ ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จะกำจัดอุปัทวันตราย อันเกิดแต่อำนาจแห่งฤกษ์ยามเป็นต้น ให้พินาศหายไป ท่านใดได้สวดอยู่เป็นประจำ จะมีอานุภาพขับไล่อสูร สัมภเวสี ภูตผีปีศาจต่างๆได้ ทั้งบาปเคราะห์ที่จะมาเผชิญดวงชะตาของท่านทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพลังอำนาจพระปริตร บทสวดพระคาถาไล่นักขัตตยักษ์ ด้วยพุทธคุณแห่งพระคาถานี้ จะป้องกันบาปเคราะห์ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย หากท่านผู้มีความศรัทธาทั้งหลาย สำรวมจิตอยู่ในสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดสวดพระคาถานี้ ให้ว่านะโมสามจบก่อน แล้วตามด้วยบทสวดพระคาถาไล่นักขัตตยักษ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā ปะริตตัสสานุภาเวนะ หันตะวา เตสัง อุปัททะเว Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā ปะริตตัสสานุภาเวนะ หันตะวา เตสัง อุปัททะเว Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā ปะริตตัสสานุภาเวนะ หันตะวา เตสัง อุปัททะเว พระปริตรสามารถป้องกันบาปเคราะห์ อันเกิดจากอำนาจแห่งฤกษ์ยาม ยักษ์ และภูตผีปีศาจทั้งหลายได้ ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรที่ได้สวดมาตั้งแต่ต้นจนจบ จงกำจัดอุปัทวันตรายทั้งหลาย อันเกิดแต่อำนาจแห่งฤกษ์ยามเป็นต้น ให้พินาศหายไป สาธุ สาธุ สาธุ